สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ โอ Channel นะครับ เราก็มาอยู่กับเกมที่ผมอ่านชื่ออังกฤษไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นเกมนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ เป็นชื่อเรื่องชื่อคลิปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ในคลิปที่แล้วผมเล่นเจ้าตัวถือกระทะไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นฮีโร่ตัวอื่นแล้วกันนะครับผม ก็เกมนี้นะครับเราสามารถเลือกฮีโร่ได้นะครับ ในระหว่างการเล่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันก่อนนะครับ ว่าผมมีฮีโร่อะไรบ้างนะครับ ไปเลยฮีโร่ที่ผมมีนะครับ ผมก็จะมีเกรย์นะครับผมแล้วก็อ่านว่า ควาวควอกนะครับผม ตัวนี้นะ ก็ผมเล่นไปในคลิปที่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะ ผมก็ลองเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเจ้าตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่าเกรย์นะครับ เป็นนักดาบนะครับผม ก็จะมี skill อยู่ประมาณสี่ skill นะฮะ พรสวรรค์พิเศษนะฮะ ผมก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า skill อะไรไม่รู้นะฮะ ไหนอ่าต้องกดดูตรงนี้นี่จิตแห่งดาบนะครับผม ก็จะเป็นการปล่อยนะครับ skill ทั้งหมดที่มีนะครับ สีขาวนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมอ่ะแล้วผมจะเล่นตัวนี้นี่แหละนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ มันยังใหม่อยู่สำหรับผมนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ อาจคาดว่าผมจะเล่นเกมนี้ไปสักพักหนึ่งนะฮะ เพราะเกมนี้มันน่าสนใจดี เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครนี้เป็นอย่างไรครับผมไปรับชมได้เลยนะฮะโอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคแล้วครับ เราจะไปลงตรงไหนดีนะฮะ ผมว่าไปลงตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่า Those Duck อะไรเนี่ยฮะ อ่านอังกฤษไม่ออกนะฮะผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่าผมอ่านอังกฤษผิดๆถูกๆนะครับผม โอเคครับ กระโดดไปเลยแล้วกันนะครับ ไปแล้วกัน Let's go ตัวละครนักดาบนะฮะ ชื่อว่าเกรย์นะ อ่า ดูวิธีการลงนะครับผมของเกมนี้ นี่ครับกางปีกไปเลย <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ โอ้ภาพ ผมอยู่แดผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นภูเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ๋อ ลงผิดที่อีก เจริญ ไป โอเค เก็บนี้ก่อนเลยนะฮะ เก็บเกี่ยว โอเค ฟัน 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 ลงแล้วนะครับ เราก็ต้องฟันอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แรกๆ เอช พี เพิ่มนะครับ อันนี้ลูกศรน้ำแข็งนะครับ ยิงแล้วจะแข็งตัวนะฮะ ผมเคยลองใช้ไปแล้วหนึ่งที เฮ้ย ได้คันธนูมาพอดีเลย ได้ทดลองแล้ว ลูกศรธนู แอปเปิล ฟัน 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 นี่ไงคันธนูได้แล้ว เจ๋ง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ไว้ซ่อนตัว หมาเรา ไม่มีอะไรเลยครับ หืม เฮ้ย โอเค เจอคนละ นี่ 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 โอ้โห เฮ้ย กวางอันนี้ใส่ นี่ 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 เจอ เจอ เอาเลย เอาเด้ เอาเด้ skill skill ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ มันทำอะไร เฮ้ย โอ้โห โอเค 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 เฮ้ย เจอน้ำแข็ง เป็นไงล่ะ นี่ เจอ เออ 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 เอาดิครับ เอาดิครับ เอาดิ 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 ฮ่า พาลองหนครับเอาไปเลย เอาทุกอย่างขวางหน้าครับ อะไรที่มัน ทำได้เฮ้ยอันนี้ มีเลยคันธนูใหม่มัวเฮ้ยมีคนมีคนมีคน เอาแล้วเอาแล้ว ออกออกสิครับออกเฮ้ย ไหนวะ โอ้เจอเจอ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยอืม เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันทุบมันทุบ อืมเจอคืนเจอ skill นี้เออเออเอออืมอืม เอ้ยเอาจะต่อเลยต่อเลยเอ้ยอือต่ออือ เอ้ยเอ้ยอือทำไมมาติดกันเถอะวะ โอ้โห เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาปิ้งย่างกันแล้วกันนะฮะ นี่เรามีเนื้อปิ้งย่างหน่อย โหมันเทศนะครับ ย่างไปเลยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติมัน ทำอะไรได้บ้างนะ โอเคได้มาเยอะแล้วนะฮะ ผมรู้ว่ามันทำอะไรได้นะฮะเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ลองมาปิ้งย่างดูนะฮะ ไป ผ้าลองหุ่นครับ เฮ้ยอื้อหือ เฮ้ยอื้อหือ เอาเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกู อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มามาลูกพี่ลูกพี่ เฮ้ย ต้องยิงธนูน้ำแข็งสิ คือน้ำแข็ง เออ <laughs> ตาย เอาเอา เอาไปเลย อืมโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เอา ไปไหนวะ เออเกือบ เกือบตายนะ ไปขึ้น ไอ้ดอกไข่ทองคำอะไรวะนะเฮ้ย เฮ้ย ยิง อือหือ โอเค ไหนวะ เก็บแล้วเหรอไอ้ดอกไข่ทองคำ ไปไหนแล้ววะ อือหือมาดิ จะไปไหนล่ะที่รักไม่รอดไม่รอดหรอก โอเคเอ้า อุ้ยยังยังรอดอีกเหรอ อุ้ยธนูพันเทพอ่ะ แข็งแข็งดิ เฮ้ย อูเวนอะไรวะเนี่ย ตัวบ้าอะไรวะ อือหือ โอ้โหเหี้ยยิงก่อนแข็งก่อนแหละหนี ตัวบ้าอะไรวะเมื่อกี้นี่ รอดไหมเนี่ยกู จะรอดไหม โอ้ <laughs> ไม่รอด <laughs> โอเค ไม่รู้ตัวอะไรเมื่อกี้